เออร์ลิ่ง ฮาลันด์ สุดยอด จอมถล่มประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตกเป็นที่หมายตาของบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจดึงไปร่วมรบในปี 2025 การเชื่อมโยงของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์กับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เป็นข่าวที่น่าสนใจและสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของบาร์เซโลนาในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งเพื่อกลับมาเป็นผู้นำในวงการฟุตบอลลาลีกาและยุโรป ฮาลันด์เป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีความสามารถสูงสุดในโลกฟุตบอลในปัจจุบันด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นและความสามารถในการทำประตูที่ยอดเยี่ยม การย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาของเขาจะไม่เพียงแต่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความทะเยอทะยานและการกลับมาอย่างแข็งแกร่งของสโมสรหลังจากช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินและผลงานในสนามที่ไม่เสถียร อย่างไรก็ตาม การย้ายทีมของฮาลันด์จะต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ในเรื่องของการเงินของบาร์เซโลนาแม้ว่าสโมสรจะมีเวลาจนถึงปี 2025 เพื่อปรับปรุงสถานการณ์ทางการเงินและวางแผนทางการเงินให้สามารถรองรับค่าตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะระดับฮาลันด์ได้ แต่การดำเนินการดังกล่าวจะต้องมีการวางแผนและบริหารจัดการอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ